สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ เบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับในเช้านะคะ ของมื้อวันที่ ยี่สิบหก ค่ะ เดือนกันยายนนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้นะคะ แอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากคุณตาทองสุขล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้มาฮอดบ้านคุณตานี่ฝนตกพอดีเด้อค่ะ พี่น้องเด้อมันก็เลยเป็นมืดๆนะคะ พี่น้องคะเป็นมืดๆแน่จักหน่อยนะคะ พี่น้องคะ เอา แนวทางของคุณตาค่ะงวดที่ผ่านมาเนี่ย คุณตา เล่าให้ระวังหกกับแปดพี่น้อง เป็นตัวดับหกกับแปดนี่เป็นตัวดับของคุณตาเราคุณตาให้ระวังก็มาอีหลีที่พี่น้องเออมาหกกับแปดอีหลีโตระวังโตดับของคุณตาพอดีค่ะ พี่น้องคะแต่ว่าแนวทางของคุณตางวดที่ผ่านมานี่ จับคู่บ่เข้าเด้อค่ะ พี่น้องเด้อเอามื้อนี้นะคะอ่าไอ้ก็มาติดตามคือเก่าค่ะ พี่น้องค่ะ เอฟ ซี เพิ่น ให้ติดตามหลายมากๆทั้งคอมเมนต์เข้ามาเนาะทั้งโทรเข้ามาพี่น้องมื้อนี้แอดมาหาคุณตาแล้วนะคะ พี่น้องคะแนวทางของคุณตาในคลิปนี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ คุณตาคะสวัสดีนะคะ คุณตา
ฮะ
ค่ะ
โอ้ยเนาะ
ค่ะ
บ่ถูกกันยังหายอยู่
บ่เป็นหยังค่ะคุณตา
แต่กำลังใจนิดหน่อยเนาะ
แมนค่ะคุณตาคะ ฝนฝนมาตกตอนเช้าพอดีเนาะคุณตา
อืมแม่ที่จะกินลูกที่คุณส่วนก็บ่
อันใดคะ
ลูกมาได้คุณเศร้าอยู่บ่
อ่าหนูไม่ได้ปุ่นกับบ่เช้าเป็นไดค่ะคุณตา ฝนมันตกพอดีมันก็เลยขึ้นเนาะคุณตาเนาะ
วันนี้เรียกรับหลายเด้
เลขดับหลายสิคะ
ที่เราหลายมันสิมาบ่ ที่ควรเปลี่ยนมันเก่าล่ะแต่ว่าบ่ย่านดอก
ค่ะ ค่ะ
มันดับไปโลด
ค่ะ
มันเอาสูตรไปหา
ค่ะ
สูตรนี้มันเข้าหกสิบเอ็ดงวดผิดหนึ่งงวด
ค่ะ
<laughs> เอาไปหลายดีกว่า ถ้าว่าตัวนี้ยังมันก็ถือ
ค่ะ
เข้าหกสิบเอ็ดงวดแล้วมันผิดหนึ่งงวดนั่น
ค่ะ
เรียกดับไม่หลายคนแล้วก็เอา
ค่ะ
ดับดับก็เอาตามมันดับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ตามของเขาหั่นล่ะ เราสูตรมอๆให้อยู่ สูตรนึงว่า แต่ว่าเราก็ควรเปลี่ยนคือเขา
ค่ะ
จากเรา
ค่ะ
เป็นสิทธิ์ของเราว่านี้มันก็เรียก กันบ่ออก หลักมันก็มออกข้างขางสินะ
เออค่ะคุณตา
ข้างขางก็เรียกงูอ่าละง่ายๆเลย
ค่ะ เอานี่ง่ายๆได้เนาะคุณตา
ง่าย
ค่ะ
ก็หลายตัวรอกเลย
ค่ะ
จำไม่นะมีสี่ตัวหนึ่งหลักหลักเลย
โอ้
มีสี่ตัว
ค่ะ
จำไม่นะมีสามตัวเลขที่ออกได้
ค่ะ
<laughs>
<laughs>
เหลือสามตัวเลขที่ออกได้
ค่ะคุณตา
นอกจากนั้นมันมีเลขดำมาปนตัวหนึ่ง
ค่ะ
อ้าวแต่ว่ากันบ่ออกนี่มันก็มาออกทางพุ่นละเนาะ
ค่ะ
เอาละ ออกเมื่อ
ค่ะคุณตา
ทดสอบ ทดสอบมันเนาะสูตรนี่เนาะ
ได้เลยค่ะคุณตา
แต่ว่าสิผสมคู่ให้
ค่ะ
ผสมคู่ให้มันบ่ผิดดอกเนาะ
ค่ะคุณตา
เอาละ สั่งแล้ว อันนี้ เอ่อ สี่สิบแปดงวดแล้วเด้อ
สูตรนี้สี่สิบแปดงวดเนาะค่ะคุณตา
อืมสี่สิบแปดงวดบ่ผิดจักเที่ยเนี่ย
ค่ะ
อืมอืม นี่เด้เบิ่งเดี๋ยวนี่สี่สิบแปดงวดไม่เคยผิดเลย
ค่ะคุณตา
เห็นบ่
ค่ะ
อ่ะเห็นบ่เนี่ย
ค่ะ ค่ะคุณตา
นะ
จ้า
แค่นี้แหละ สี่สิบแปดงวดถูกหมด
สี่สิบแปดงวดบ่ผิดเนาะคุณตาเนาะ
สี่สิบแปดงวดบ่แม่นยี่สิบแปดเด้สี่สิบแปด
ค่ะ สี่ค่ะสี่สิบแปดสี่
เกือบห้าสิบ
ค่ะ สี่สิบแปดงวดบ่ผิดนะคะ
เออ
สูตรนี้นะคะพี่น้อง คุณตาเราจะเอาสูตรนี้ให้มานี่ค่ะ หลักเลขมีสี่ตัวเด้อพี่น้องมีแปดหกศูนย์สี่
สี่ตัวมันยังมีสามตัวซ้ำ
มีสามตัวติคุณตา
มันสิออก
โอ้ ค่ะ
<laughs>
ก็
ถ้าถ้ามันก็น่ามันคือปวดเลย
ค่ะ <laughs>
เอาฮะ หกที่มันออกแล้วเนาะ
ค่ะคุณตา
แต่ว่ามันก็มานำขอเด้
โอ้
มาคือโตเหมือนความว่าเขียนให้มันยังออกได้อย่างงวดหนึ่ง
จ้า ค่ะ
เอาลงไปรถเพิ่นบ่ซื้อก็ตามเนาะ
จ้า จ้าคุณตา
ผู้ที่ซื้อ
ค่ะ
เลขที่เขียนไว้นี่ อยู่ในจุดอยู่เด้อ
จ้า
ว่านี่คลิป
ค่ะ
อืมอืม ไปช่วงนี้เลยอ่ะ แบบนี้ ของมีหอง
ค่ะ
เขาจะซื้อจริงๆก็ได้เนี่ย
ค่ะ
ชื่อเมื่อชื่อแปลงจริง ใช่อันนี้เป็นเลขตัวกวงไงอ่ะ
ค่ะ
เอออืม ที่ตัวกวงนี่อืม
ค่ะ ตัวเด่นตัวใดคะคุณตา
ฮะ
เด่นตัวใดงวดนี้
นั่นนี่ที่
ค่ะ
หนึ่งสี่สองเจ็ด เลขหนึ่งเนี่ย มันเขียนผิด
โอ้ หนึ่งบ่คะหนึ่ง
หนึ่งชื่ออะไรดอกเนาะ
หนึ่ง
เลขหนึ่ง
สี่หนึ่งสี่สองหกเจ็ดบ่คะ
เออหนึ่งที่สองเจ็ด
อ๋อค่ะคุณตา
มันเป็นเลขหกมัน
เออจ้ะ
มันเป็นเลขหนึ่งตัว
เป็นเลขหนึ่ง ค่ะ
เลขหนึ่ง
ค่ะ
วันนี้เลขเด่น สี่กับหก
เด่นสี่กับหกนะคะคุณตา
สี่หกศูนย์
สี่หกศูนย์ค่ะ
สี่หกศูนย์เลขเด่น
ค่ะ
เออ
ค่ะ
สี่หกศูนย์ อันนี้ ถ้าประกบที่ หนึ่งสองเห็นบ่เนี่ย
ค่ะ
หนึ่งสองนี่เห็นบ่เนี่ย
ค่ะ
สี่เจ็ดเห็นบ่เนี่ย
ค่ะ
อืม แล้วก็สองสี่เห็นบ่เนี่ย
ค่ะ
สองสี่เห็นบ่เนี่ย
จ้า
หกศูนย์เห็นบ่เนี่ย
ค่ะ
หกสี่ เนี่ยหกศูนย์ หกเจ็ด อ้าว อะไรเนาะ หกเจ็ดเฮ็ดหกสี่ ตัว หกหก หกเจ็ด อืม อืมบ่หกสี่หกเจ็ดเนาะ
หก หกเจ็ดหกสี่มีนำบ่คะคุณตา
บ่บ่เอา
บ่เอาติคะ
บ่ดอกหกสี่มันออกแล้ว มันคือโง่มัน หกเจ็ดเนาะ
ค่ะ เอาหกเจ็ดนะคะคุณตา
ตัวจุดนี่ซื้อให้หมดเด้อ
ค่ะ
ซื้อให้หมด มันในตัวสำรอง ตัวสำรองเขาที่ประกบเป็นสี่
ค่ะ
หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งหกเป็นสี่เนาะ
ค่ะ
เนี่ยเอาตัวนี้ เป็นสี่เด้
จ้า
หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งหกมานี่ สี่สองสี่เจ็ดสี่หกศูนย์มันนี่สอง สองสองสองสี่สองสี่สองหกมันนี่หกสองหกเจ็ดหกสี่มันหลายโพด เนี่ยเอาไปสี่เด้อนี่
อ๋อ จ้า
อันนี้ตัวตรงมันเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งสองเนี่ยมันนี่
ค่ะ
อันนี้ สี่เจ็ดเห็นบ่นี่
ค่ะ
นี่สองสี่เห็นบ่นี่
ค่ะ
หกศูนย์เห็นบ่นี่
ค่ะ
เดี๋ยวเจ็ดหก เห็นบ่นี่เจ็ดหกหกเจ็ดเดี๋ยวหมดเพราะว่าเจ็ดมีอยู่สองอันเจ็ดหกหกเจ็ดเดี๋ยวหมดเด้อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณตา
เพราะเลขเจ็ดไม่สี่ก็มีเลขเจ็ดนี่เป็นรางวัลสิบได้เลขเจ็ด
ค่ะ
บอกเพิ่นเด้อ
จ้าได้ค่ะคุณตา
เมื่อหลายตัวดอกแล้ว
ค่ะ โอ้ที่คุณตาเขียนให้นี่เป็นตัวตรงซื้อเบิดทุกตัวเลยเป็นบ่คะคุณตา
ที่ว่าตัวเนี่ย
ค่ะ
หมด
ค่ะ
บาดนี้ พวกเก้านี่สีมา กันเก้ามากกะ เนี่ยกันเก้ามากเก้าสองเห็นบ่
ค่ะ
เก้าสี่เพียงสี่เนี่ยเห็นบ่เนี่ย
ค่ะ
เลขเก้ากันมันสิมา
ค่ะ
ระวังเก้ากับแปดงวดนี้
ระวังเก่ากับแปดสิคะคุณตา
เท่านั้น
อืมคุณคุณตาเขียนให้หนูเนี่ยอันระวังให้หนูนะ
เลขดับ เลขดับระวังบ่
จ้าระวังแล้วก็แล้วก็เขียนตัวเด่นให้หนูนำเนี่ยค่ะ
อืมเอาที่ทวน หนึ่งสองมันเอาแล้วเนาะ
ค่ะ
หนึ่งเจ็ดบวกฉันมี หนึ่งสี่บ่ได้มี หนึ่งศูนย์บ่ได้มี หนึ่งหกบ่ได้มี สี่บ่นี่สี่สองมีแล้ว สี่เจ็ดมีแล้ว สี่สี่บ่ดอก สี่ศูนย์ โอ้ย หกศูนย์มีแล้ว อะไรกันเขาก็ซื้อสี่สองสี่เจ็ดเป็นสี่เนี่ย
จ้า
มีแล้วมีแล้ว
ค่ะ
คือเป็นสี่เด้อก็ได้
ค่ะ
นี่เลี้ยงให้แล้วนี่เลี้ยงคู่ให้แล้ว
ได้ค่ะคุณตา
ตอนนี้เขาได้ซื้อพิเศษไปเช่นหนึ่งสี่เขาก็
โอ้ให้เฮามาไล่เอาเองในนี่ก็ได้เนาะคุณตา
หนึ่ง เออ หนึ่งสองมีแล้วเด้บ่ซื้อ
จ้า
หนึ่งเจ็ดบ่ได้มีอยู่นี่เนาะเขาก็ซื้อได้
ค่ะ
หนึ่งสี่จังสี่เห็นบ่นี่
ค่ะ
หนึ่งสี่จังสี่เห็นบ่นะ มันซื้อได้ เลขนี่อันนี้เลข
ค่ะ
อันนี้เลขคู่หลักมันน่ะ อันนี้เลขคีบ
ค่ะ
หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าเป็นเลขคีบ
ค่ะ ค่ะ
มันจะออกใส่กันทั้งที่ก็ได้ออกเลขคู่ก็เลขคีบมันนี่
ค่ะ
คันมันบ่ออกเลขคู่ก็เลขคีบมันก็มาออกตรงของมันนี่
อืม
เห็นหนึ่ง หนึ่งสองเห็นเห็นบ่นี่หนึ่งสองกันเห็นแล้วนี่
ค่ะ ค่ะ
เห็นบ่นี่สี่เจ็ดได้บ่นี่ สี่เจ็ด เนี่ยเห็นบ่นี่
อืม ค่ะคุณตา
สองสี่ได้บ่นี่ สองสี่เห็นบ่นี่
ค่ะ
หกศูนย์ หกศูนย์เอาอยู่นี่เลย
จ้า
หกเจ็ดบ่นี่ หกเจ็ดเท่านั้น
จ้าคุณตา
อ่ามันจะไปใส่ล่ะ
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ตัวให้เพิ่นซื้อมาที่ไว้เด้อเนี่ยสมมติว่าสี่เจ็ดมันมีแล้วดิบ่ถึงชื่อนี่เห็นบ่เนี่ย
ค่ะ
บอกเพิ่นสี่ศูนย์เนี่ยเห็นบ่เนี่ย
ค่ะ
สี่ศูนย์เห็นบ่เนี่ย
ค่ะ
มันทันมีสี่ศูนย์ออกอยู่บ่มานี่สี่หกมีแล้วมันออกแล้วสี่หกบ่ต้องออก
บ่ติคุณตา
บ่
มันบ่มาอีกติ
บ่เขาสิเล่นเจ็ดหลักเจ็ดทางนี้เห็นบ่ล่ะ
จ้า
เจ็ดสองเห็นบ่เจ็ดสองบ่ทันมีเนาะเจ็ดสองมันออกที่ก็ได้เด้นี่เจ็ดสองนี่เห็นบ่นี่
ค่ะคุณตา
เจ็ดสองที่ก็ได้เห็นแล้วเจ็ดสองเจ็ดสองที่ออกใส่กัน
ค่ะ
คันเฮาย้ำเหมือนนี่หนีหนีบ่รอดเลยแต่ว่าเฮาย้อนเอาเนาะ
จ้าคุณตา
เอาละซ้ำนี่
ค่ะ
อันนี้เลขกัน
ค่ะ
เลขกัน
มันสิมาเบิ่นได้บ่คุณตางวันนี้
ฮะ
มันสิมาเบิ่นได้บ่คะ
บ่ออกดอกเลขบน
เลขเบิ่นเบาเนาะ
บ่มักดอก
บ่มักติค่ะ
อืมเจ็ดสองสิอาจจะเป็นได้
ค่ะ
เจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดนี่เนี่ยตัวนึงมาแห้งเจ็ดนี่เด้อมาแห้งเรียกว่านี่ก็เรียนหกศูนย์สี่นี่แหล้ว
คืออันนั้นตัวเด่นเนาะค่ะคุณตา
อืมตัวเรียนมัน
ค่ะ
จะไปใส่ตายลากดูน้ำมัน
ค่ะ
วิ่งได้
ค่ะ
ตัวนี้เหรอเนี่ยว่าอะไรเด้
วิ่งหกศูนย์สี่
อืม
ค่ะ
อืมถ้ามันสิมาชื่อแน่นี่สี่ศูนย์สี่เด้อ
ค่ะ
ชื่อกันแน่แล้วก็หนึ่งศูนย์สี่
อืมหนึ่งศูนย์ติค่ะคุณตา
มันต้องออกเกียร์ตัว ออกชื่อชื่อแล้วเนี่ย
จ้า
เห็นเรียกมาชี้ละตัวนี้เนี่ยชี้เนี่ย
อืมสี่เด่นสุดติคุณตา
ถ้าผม เรียนจุดชี้กับศูนย์เนี่ย
สี่กับศูนย์เด่นสุด
อืมละอืมละ
ค่ะ
เป็นตัวสาธุสุขนะแม่เดี๋ยวเขียนไว้ก่อนซุ่มเขียนให้
จ้า
ที่หลง
ตัวต้องระวังคือ อ่า แปดกับเก้าเนาะคุณตาคะ
แปดก็ระวัง
อืมระวังแปดกับเก้า
ระวังเด้อแปดก็อารวาสคันมันมั่วมากก็แล้วไป
ค่ะ
ด้านเก้าเนี่ย
มันมันสิคือหกกับแปดงวดมื้อหนึงหันบ่คุณตาให้ระวัง
เออนั่นแหละคือกัน
บอกฮะ
เออ
โอ้แปดกับเก้าระวังงวดนี้
แล้วมาก็มาเก้าสองนี่แหละ
เก้าสองที่คุณตา
เก้าเก้าสองเก้าสี่เก้าหกแปดสองแปดสี่แปดหกเจ็ด
อืม ค่ะ
มาถึงก็เลขดังเฮา
ค่ะ
แปดหกแปดศูนย์แปดสี่นี่แหละกันมันมาเท่านั้น
ค่ะ
ถือก็เลขดัง
ค่ะ
พวกนี้หลักเลขขึ้นหน่อยเถอะเกิดยาน
ค่ะคุณตา
สี่สิบแปดงวดสี่สิบเก้างวดว่าปีเดียวเลยเอาให้
อืม ค่ะ
ฮะ
จ้าคุณตา
มันมันบอกแล้วมันก็บอกเรียก มันออกเลขกันหน่วยเทียบคนนี่ล่ะเท่านั้นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
มันมีหลายวิธีเฮ็ดเลข
เออแต่ให้ระวังมื้อนี้ก็คือแปดกับเก้า
อืม
ค่ะคุณตา
หันมาดูสิฟัง
ค่ะ
ก็เข้าใจอธิบายฟังผู้มาเอา
จ้าได้ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นว่าต้องตกใจดอกมาเรื่อยๆ
จ้า
สูตรเลขเพิ่นเบิดว่าซั่น
ค่ะคุณตา
เพิ่นสามสิบห้าสิบงวดหกสิบงวดเอาสูตรใดก็ได้แต่ว่ามันออกมาก็บ่คือเก่าเด้อบัดไปหน้าเรื่อยๆปานตุน
ค่ะ <laughs> กะ
เห็นบ่บ่คือสูตรก่อนนี่แม่นบ่เนี่ย
แม่นค่ะคุณตาบ่คืออันเก่า
บ่คือหรอกไปเรื่อยๆมันแต่ละแต่ละออกมาแต่ละงวดนี่มันเรียกเขาต้องเปลี่ยนเด้
ค่ะ ค่ะ
ที่ไปเอาซุ่มบอกให้แล้วบ่ได้
ค่ะ
ซุ่มหลายๆมันมานี่เขาจะตีตีตีถอยหลังให้เบิ่ง
ค่ะ
ตีถอยหลัง
ค่ะ
มันจือหมดครูพ่อสอนนะ ได้กินสี่สิบห้าที่งวดไปเรื่อยๆธรรมดามัน
ค่ะ
ปีนึงก็ยี่สิบสี่งวดเท่านั้นเนาะ
แม่นค่ะคุณตา
มันบ่หลายยี่สิบสี่งวดซ้ำจะบอกปีเดียวว่าคิดจักเที่ยก็ได้
ค่ะ
เนาะ
ค่ะคุณตา
อืม
ค่ะ
ว่าหน่อยล่ะ
จ้าคุณตาขอบคุณนะคะ
อืม มันว่า
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากคุณตาทองสุขล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่น้องอ่าแคปหน้าจอเอาไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้ออ่าตัวเลขของคุณตานะคะเพราะว่าได้เขียนอีกแผ่นหนึ่ง ให้พ่อพี่น้องได้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะพี่น้องคะแคปของคุณตาเอาไว้ค่ะ บัดนี้นะคะเป็นตัวที่แอดคัดลอกจากของคุณตามาใส่แผ่นนี้ให้พ่อพี่น้องได้เห็นชัดเจนอ่ายิ่งขึ้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องมื้อนี้คุณตา คุณตา อ่าอันนี้ฟังนี่เลขลักนะคะพี่น้องคะลักเลขตัวชุดเน้นเลยค่ะมีหนึ่งสองสี่เจ็ดสองสี่หกศูนย์หกเจ็ดนะคะ แล้วก็หนึ่งศูนย์กับสี่ศูนย์อ่าแอดจุดแอดวงตามที่คุณตาจุดนะคะพี่น้องคะตอนแรกคุณตาตัวนี้เขียนเป็นหกสี่ดิพี่น้องอืมหกสี่ในหลักเนี่ยก็มีเด้อพี่น้องเด้อหลักสิบมีหก หลักหน่วยมีสี่พี่น้องคะบัดนี้คุณตาเราก็เลยมาแก้เป็นเป็นหกเจ็ดนะคะพี่น้องคะเป็นหกเจ็ดเนาะ อืมแต่ว่าหกสี่ก็มีอยู่ตอนแรกคุณตาเขียนหกสี่นะบัดนี้เราก็เลยเอาเป็นหกเจ็ดเมื่อเรื่อยก็ถามคุณตาอยู่นะคะว่าหกสี่ บอกบอกคุณตาว่า บอกดอกมันมาแล้วว่าสั่นพี่น้องเลขวิ่งของคุณตานะคะหกศูนย์สี่นะคะหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเลขดับมีสามห้าแปดเก้างวดนี้คุณตาให้ระวังแปดกับเก้าเพราะว่าเป็นเลขดับอาซีมาได้คือจังงวดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาคุณตาว่าหกกับแปดเป็นเลขดับในโค้งสุดท้ายคุณตาเน้นอ่าให้ระวังหกกับแปดพี่น้องมันก็มาอีหลีพี่น้องเลขดับมาอีหลีนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาเนี่ยหกกับแปดมานะคะพี่น้องคะเอางวดนี้ คุณตาให้ระวังแปดกับเก้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อแปดกับเก้านี่เป็นอ่าเป็นเลขเป็นเลขดับ นะคะอาจสิมาได้คือจังหวดที่ผ่านมาพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากคุณตาทองสุขล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่น้องอย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องเด้อนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากคุณตาทองสุขล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกด ติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะแนวทางของคุณตาทองสุขล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดทั้งมวลวันนี้มีเพียงซ้ำนี้ค่ะพี่น้องแอดกสิได้ขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแวในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ